สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการชำระตัวของ Samsung ไฟแนนซ์ นะครับ Samsung ไฟแนนซ์ นะครับที่ลูกค้าผ่อนมานะครับวิธีการชำระเงินง่ายๆ แค่ปลายนิ้วของเรานั่นเองนะครับลองไปดูกันนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับมันจะติดอยู่ในตัวเครื่องของเราอยู่แล้ว ตอนที่เราทำการซื้อเครื่องนะครับ พนักงานก็จะทำการติดตั้งตัวของแอปตัวของ Samsung ไฟแนนซ์ นะครับเป็นตัวนี้เราก็คลิกเข้าไปเลย Samsung ไฟแนนซ์ นะครับจะมีดอกเบี้ย 0.87% นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นยอดที่เราต้องชำระนะครับ วิธีการชำระนะครับ กดชำระเงิน กดชำระเงินเสร็จแล้วมันจะมี 2 ช่องทางนะครับ ก็คือการชำระเงินผ่านแอปธนาคารตัวนี้ไม่แนะนำย้ำว่าไม่แนะนำนะครับ กดออกไปเลยนะครับ มาดูตรงนี้ตรงโชว์คำว่าด้านล่างนะครับโชว์ QR code แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ หรือ screenshot ไปนะครับ แล้วนะครับไปจ่ายที่แอปธนาคาร หลังจากที่เราจ่ายแล้วนะครับ เราไปดูที่รายละเอียด <coughs> ตัวนี้ของผมก็ทำการชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,691 บาทนะครับ ตรงนี้ก็คือ 29 พฤศจิกายนนะครับชำระล่วงหน้าชำระล่วงหน้าชำระล่วงหน้าหมดแล้วนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วทุกคนจะถามว่าชำระหลังวันที่ 3 ได้ไหมชำระได้แต่เครื่องของคุณจะถูกล็อกครับ แนะนำว่าให้ชำระก่อนวันที่ 3 ของเดือนถัดไป หรือให้ชำระทุกวันที่ 30 ของทุกเดือนนะครับ ใครที่ถูกล็อกนะครับ ก็ต้องติดต่อพนักงานหรือติดต่อ call center ของ Samsung ไฟแนนซ์ วิธีการติดต่อเรามาดูกันนะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้นะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีความว่าขอความช่วยเหลือด้านบนเห็นไหมนี่ครับ จากนั้นนะครับจะมีเบอร์โทร มีอีเมล แล้วก็พูดคุยกับเรานะครับ เราสามารถที่จะใช้ตรงช่องทางการติดต่อสื่อสารกับ Samsung ไฟแนนซ์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วิธีการชำระเงินหรือนู่นนี่นั่นนะครับ สามารถพูดคุยกันมาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ถามว่าแอปพลิเคชันสามารถถอนการติดตั้งได้เลยหรือเปล่านะครับ เมื่อเราชำระหมดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกดค้างที่แอป Samsung ไฟแนนซ์ แล้วมันจะมีคำว่าถอนการติดตั้งนะครับ ส่วน Device Service นะครับ เราต้องโทรหลังบ้านเบอร์นี้นะครับ 024819444 นะครับ เพื่อให้เขาปลดล็อก device ให้นะครับ เขาบอกว่าตัว device จะถูกปลดภายใน 14 วันนะครับ จาก call center นะ ใครที่ชำระแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ คุณได้ไปต่อนะครับ ส่วนใครที่ชำระ